สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับในวันนี้เรา จับส่งน้องหนูครับอันนี้ตัวผู้ล้วนนะครับรุ่น3 เดือนนะครับประมาณ 6-7 ขีดนะครับ ตัวสวยๆนะครับจะให้พี่น้อง ต่างจังหวัดนะครับเอาไปไขว้สายนะครับนะครับ3 เดือนนะครับเนี่ยครับ ประมาณ 6-7 ขีดนะครับไซส์นี้นะครับ เอาแยกขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเนี่ยครับ หนูคอนโดเรานะครับแยกขุนไว้นะครับ มี2 เดือน3 เดือนมี4 เดือนอันนี้ตัวเมียนะครับตัวเมีย ประมาณเกือบโลนะครับประมาณ 8-9 ขีดนะครับ ตัวโลเอาไปลงผสมละนะครับ แยกไปเป็นโซนเพื่อป้องกัน ไม่ให้มันแออัดมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ประมาณ 7-8 ตัวนะครับแต่ละห้องนะครับ ไม่ให้แออัดมากเกินไปป้องกันมันกัดหางกันเป็นพงเป็นแผล ผมเคยเอา ไว้ทีละเป็น100 ตัวบ่อหนึ่ง50 ตัวอะไรเงี้ยกัดแผลกัน หางกันเสียหายหมดนะครับทำเป็นหนูเนื้อหมดนะครับซื้อเป็นพันมา ซื้อตัวเป็นหลักร้อยร้อย200มากัดหางกันเสียหมดนะครับ ก็เลยแยกขุนนะครับเป็นบ่อแยกขุนนะครับ ใช้3 เดือนนะครับ อันนี้จัดส่งไป4 ตัวนะครับวันนี้ครับเอาไปไขว้นะครับวันนี้นะครับ เอาออกไปไว้นู่นก็ได้ ก็มาศึกษาดูงานที่ฟาร์มได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับที่ฟาร์มก็มีไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับ ระบบน้ำอัตโนมัตินะครับฝั่งนี้ก็กำลังปรับปรุงนะครับฝั่งนี้นะครับ กำลังปรับปรุงเป็นห้องนะครับ ห้องขุนเดี่ยวนะครับ ห้องขุนรวมต่างๆนะครับฝั่งนี้นะครับ สี่ตัวเด้อเอาไปบน นี่เราก็จะแก้ไขปรับปรุงไว้เรื่อยครับที่ฟาร์มเรานะครับ อันนี้เป็นหนู เผือกครับนี่ครับหนูเผือกนะครับ ลงผสม1:3ไว้นะครับนี่ตัวเมีย3 ตัวครับในข้างในนะครับ โอเคเคลียร์บ่อไป1 บ่อนะครับ ฟาร์มเราก็ มีไว้ให้ดูหลายรูปแบบครับอันนี้ตัวผู้กับไซโลนะครับเนี่ยครับตัวนี้ตัวผู้ไซโลนะครับ ตัวเมียนอนอยู่ข้างในนู่นครับแล้วเช็คนมแล้วแยกคลอดนะครับ โอ้สวยๆนะครับเตรียมเดินทางนะครับผม มาดูงานที่ฟาร์มได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับสอบถามกันได้ฟรีๆเนาะ นะครับ ฟาร์มเราบริการเล็กๆครับบริการด้วยใจนะครับผมนะครับเวลาจัดส่งแล้วก็นี่ครับเนี่ยเอาแตงใส่เอาหญ้าใส่นะครับผม นะครับเอาแตงใส่เอาหญ้าใส่นะครับ นะครับ ไปให้เขากินแทนน้ำระหว่างเดินทางนะครับ กรงนี้ทำเองนะครับทำเองนะครับ ขนาดว่า45 เซนคูณ45 เซนนะครับ ใส่หนู ใหญ่ก็ได้ประมาณ4-5 ตัวหนู3 เดือนก็ประมาณ อันนี้ก็ประมาณ6 ตัว7 ตัวนะครับ หนู2 เดือนก็ได้ประมาณ10 ตัวนะครับ ที่ทำนะครับ ลูกค้าชอบสั่งเพราะว่า ช่วย ลดค่าใช้จ่ายให้ ลูกค้านะครับ ถ้าเราซื้อเป็นกรงดักใบละ60 บาท70 บาทใส่หนูได้แค่ตัว2 ตัวนะครับ อันนี้เพิ่มตังค์แค่นิดเดียวนะครับใส่หนูได้เพียบนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับและติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับผมจากคลิปนี้ก็จบที่นี้สวัสดีครับ